ผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับประลองหมากรุกไทยนะครับ ก็จับคู่ออนไลน์นะครับ มาเจอกับท่าน ท่านสี่ย่านศูนย์เก้านะครับ ผู้ที่มาด้วยเรตติ้ง หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับตีว่าเป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับ มาด้วยม้าโยงขวานะครับ คู่ต่อสู้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้เป็นม้าโยงขวาขุนพลคู่นะครับ โอเค จังหวะนี้ ตีเบี้ยริมขึ้นไปนะครับ ก็พยายามจะเอาเปรียบเชิงเบี้ยนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้นะครับต่อสู้รู้ทันครับยันเบี้ยมาในตำแหน่งนี้ก็นิ่งไว้นะครับ ขึ้นโคนไปแทนนะครับ เอาม้ามาแล้วครับ เอาม้ามาเรากินตัดไปเลยนะครับ กินตัดไปแล้วโยนเรือไปให้เบี้ยผูก เขากินเราเราก็จะเอาเบี้ยกินนะครับ ไล่ม้าม้าหนีได้ได้ไงนะครับ แต่จะรอดหรือเปล่านะครับ ก็กินเข้าไปครับ ก็เอาเรือขึ้นไปนะครับ เราต้องรีบเก็บขุนนะครับ เพื่อจะเอาเรือมาใช้งานอีกหนึ่งตัวนะครับ เก็บขุนก่อนนะครับ ไม่ทันเลยครับคู่ต่อสู้ปากโคนมาก่อนแล้วครับ กินเข้าไปครับนะครับ ดันโคนขึ้นไปนะครับ ป้องกันทางด้านปีกขวานะครับ คู่ต่อสู้จะเอาหมุนขุนครับ หมุนขุนเจ้าขุนไปเก็บทางด้านปีกขวานะครับ เราก็เอาเรือมารอเลยนะครับ จะขึ้นมาอยู่ตากดเราหรือเปล่านะครับ ดันขึ้นมา คู่ต่อสู้ไม่กลัวตากดครับ นะครับโหอยู่กับโคนสองตัวด้วย ก็หมุนม้าครับ เราจะเอาม้าไปลงบ่อนะครับ ทางด้านปีกซ้ายนะครับ อยู่ในตำแหน่งอุปการซ้ายนะครับ ตอนนี้ครับ ท่านสีย่านจะทำยังไงเอ่ย ท่านสีย่านกินตัดครับ กินตัดกะว่าเราเอาเม็ดกินแล้วเขาจะเอาเม็ดขึ้นมาขายใช่ไหม แบบนี้เขาก็ขายได้เหมือนเดิมครับนะครับ ขยับขุนหนีก่อนนะครับ ถ้าขายเม็ดมาเรากินนะครับ กินเบี้ยเขาขึ้นมา เราก็ขายเม็ดขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ขายเม็ดขึ้นมาจริงๆครับตามความคิดเลยนะครับ นะครับ กินไปกินกลับเบี้ยคู่สวยงามก็ทำลายด้วยเม็ดนะครับ ทำลายด้วยเม็ด ถ้าไม่งั้นเราไม่ขายเม็ดขึ้นไปคืนนะครับ ก็จะทำให้หมากเราติดนะครับ จับขยายอะไรไม่ได้เลยนะครับคู่ต่อสู้ยกม้ามานะครับ ลงบ่อ เราก็ยกม้าไปลงบ่อเหมือนกันครับ ต่างคนต่างลงนะครับ ไม่โกงนะครับ ตาต่อไปสีขาวเดินนะครับ ท่านสีย่านนะครับ จะทำยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หมากรุกไทยไก่ก้าฟ้าด้วยนะครับนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป ทุกคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านสี่ย่านะครับ และคู่ต่อสู้ของไก่ก้าฟ้าทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมสนุกกันนะครับ ใน <coughs> แอปต่างๆนะครับ จังหวะนี้นะครับ สีขาวนะครับ ถอยโคนนะครับ จะปรับหน้าโคนใหม่หรือเปล่านะครับ เราก็ถอยโคนปรับโคนเหมือนกันครับนะครับ คู่ต่อสู้จะโยกเรือไปทางด้านปีกขวาหรือเปล่าเนี่ย ก็มารอดูกันนะครับ ก็จะสู้หมุนโคนเหมือนกันนะครับ หมุนมาหมุนกลับไม่โกงครับ ก็ไม่ว่ากันครับนะครับ ก็พยายามปรับตัวหมากขึ้นไป ดันโคนขึ้นไป สีขาวดันโคนขึ้นมาก็ยกม้าขึ้นไปครับ เราก็จะ ไปก่อกวนบ้างนะครับ ทางด้านปีกขวา อืม ขึ้นขุนมาแล้วไม่ให้รุก ไม่ให้รุกนะครับ จะเอายังไงต่อนะครับ นับตัวหมากแล้วก็ เป็นเม็ดสู้เบี้ย เบี้ยสู้เม็ดนะครับ ก็ยังสูสีเล่นกันได้อยู่ ตอนนี้ก็มีเบี้ยจุดอ่อน ที่อยู่ข้างม้านะครับ ทางด้านปีกขวา เม็ดกินไปเลยไหม อืม ยกม้าไปก่อนครับ คิดไม่ออกครับ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ แต้มไม่มานะครับ เดินไม่ออกครับ จังหวะนี้เราเอาเรือไปผูกนะครับ เพื่อหลอกล่อให้เขาทิ่มใส่โคนใส่เบี้ย อ่า เราก็จะได้แท่นนะครับ ต่อสู้ทิ่มมาจริงๆครับ เราก็ใช้วิธีการถอยโคนนะครับ เห็นไหมครับ ว่าเราจะได้แท่นเบี้ยของสีขาวเนี่ยเป็นเบี้ยขั้นบันไดแล้ว ก็จะ ขาดอานุภาพนะครับ ตอนนี้เราก็เป็นต่อเม็ดและเม็ดสู้เบี้ยนะครับ แบบเต็มๆนะครับ เมื่อกี้ยังเป็นตำแหน่งของแต้มเท่าอยู่นะครับ พอสีขาวทิ่มเบี้ยตำแหน่งนี้มาทำให้ สีขาวเริ่มนะครับ เริ่มเป็นรองนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินครับ เราดันโคนขึ้นไปกินนะครับ ทีนี้โคนเรายังขึ้นไม่ได้นะครับ เราก็ต้องหาวิธีนะครับ ยากย้ายโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายนะครับอ้าวไม่ใช่ครับ โยกย้ายตำแหน่งนะครับ ตัวหมากนะครับ อืม ขยับ ม้ากลับมาเข้าเรือออกคลองต่อต่อเรือทิ้งไปเลยนะครับถ้ามานะครับอามาจริงๆครับ ต่อทิ้งไปเลยนะครับ เป็นต่อเม็ดแบบนี้นะครับ และเม็ดยืนแท่นด้วยก็ค่อนข้างที่จะโอเค จังหวะนี้กินนะครับ กินเบี้ยเขาดันม้าหนีจะหงายนะครับ แต่เราหนีไปในตำแหน่งที่สามารถลุกคาดกินเบี้ยคืนได้นะครับ กินเบี้ยของสีขาวนะครับหนีครับนะครับถอยกลับมานะครับ คู่ต่อสู้จะหงายหรือเปล่าครับ ถ้าหงายเราจะลุกคาดกินเบี้ยนะครับ เบี้ยริม แต่ถ้าไม่หงายยกม้ามาแล้วก็ยกม้าขึ้นไปครับนะครับ เราก็จะมากันไม่ให้เบี้ยของสีขาวได้ดันไปหงายได้นะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงขยับขุน ถ้าเราเอาม้าไปกันเบี้ยหงายเขาจะเอาม้ามาต่อ นะครับ ดังนั้นเราก็หมุน หมุนได้ไหม หมุนโคนนะครับ เอาโคนไปกินครับเอาโคนไปกินเบี้ย ไปพยายามโจมตีจุดอ่อนก่อนครับตอนนี้จุดอ่อนของสีขาวก็มีเบี้ยเบี้ยริมทางด้านปีกขวาของเรานะครับ ก็จำเป็นต้องต้องหมุนตัวมาครับหมุนตัวมา คู่ต่อสู้ยกโคนมาไล่มาก็ต้องกลับครับกลับมาในตำแหน่งของม้าซ้ายนะครับ ก็ดูนะครับท่านสี่ย่านนะครับจะบุกยังไงต่อนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับท่านสี่ย่านนะครับ คู่ต่อสู้หมุนโคนอีกแล้วนะครับเราก็ดันโคนขึ้นไปครับขอกินเบี้ยก่อนอ่าแบบนี้ก็ต้องถอยครับ ถอยม้ามาจับกินเบี้ย นะครับ แล้วเราสามารถส่งโคนทางด้านตรงกลางกระดานขึ้นไปนะครับเข้าไปลุก ลุกขุนนะครับนะครับ ก็จะมีจังหวะเทมโปนะครับจังหวะอ่าจังหวะนี้ก็ลุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันครับเอาม้ากินลุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับนะครับ ไปสองดอกครับจังหวะต่อไปเราทิ่มไล่ม้านะครับ ม้าหนีทิ่มใส่ขุนลุกอ่าเป็นจังหวะได้ทีเดินฟรีหมดเลยนะครับก็สังเกตนะครับเด็กๆและเยาวชนนะครับผู้ที่ศึกษา หมากรุกใหม่ๆนะครับก็มาศึกษาได้นะครับ เราจะจังหวะทีเดินคือเดินฟรีครับคู่ต่อสู้ต้องหนีนะครับ หนีก็ต่ำลงต่ำลงนะครับเราก็ยึดพื้นที่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เห็นได้ว่าเรายึดพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้ก็ต่อยโคนเข้าไปอีกครับนะครับ ต่อยขุนได้ไหมเอาโคนต่อยขุนไปอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งดอกบอกว่าเป็นเพื่อนกันครับลุกปักเข้าไปนะครับ จังหวะต่อไปเสริมโคนดันขึ้นไป นะครับ ป้องกันโคนเข้ามาต่อเรานะครับ มาจับกินเบี้ย จังหวะนี้เราหมุนโคนนะครับหมุนโคนมา ให้คุมพื้นที่กลางกระดานดีกว่านะครับ ทีนี้มาข้างกระดานเรา ก็ต้องหาตำแหน่งนะครับต่อโคนครับคู่ต่อสู้ก็พยายามละลายตัวหมากนะครับ ถ้าเรารู้นะครับว่าหมากเราเริ่มเป็นรองนะครับ เราก็ต้องพยายามละลายตัวหมากอย่างนี้ถูกต้องนะครับ นะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็นิ่งไว้ก่อนครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินมาเราจะใช้ม้านะครับ ใช้ม้ากินนะครับ คู่ต่อสู้รู้ทันครับไม่ยอมกินนะครับ ถอยม้ากลับไปในตำแหน่งนี้จะ ก็พยายามหมุนตัวหมากนะครับสีขาวนะครับก็พยายามจะขึ้นมาให้ได้นะครับ จังหวะนี้เราไล่โคนเหรอ ยังยังไม่ไล่นะครับ เอายังไงดี ก็กินไปเลยก็ได้ครับ นะครับ จริงๆเราไล่โคนดีกว่าเมื่อกี้นะครับ จังหวะนี้ใช้เม็ดลุกนะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนโคนนะครับมาเล่นตรงกลางกระดานครับลุมลุมกินเบี้ยนะครับเบี้ยเบี้ยลอยๆของ เบี้ยเดี่ยวของสีขาวเนี่ย แล้วเม็ดตัวนี้ขึ้นไปลุกเนี่ยป้องกันโคนนะครับขึ้นมาต่อนะครับ หมุนโคนกลับมาครับหมุนโคนกลับมา เราจะรุมกินเบี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเป็นต่อเบี้ยสองตัวก็ค่อนค่อนข้างที่จะ ชนะไม่ยากนะครับคู่ต่อสู้มาจับกินเบี้ยก็ลุกไปก่อนนะครับลุกไปก่อนครับ จังหวะต่อไปครับ ต้องผูกอีกแล้วนะครับเบี้ยตัวนี้นะครับ เราจะยังไม่ถอยนะครับไม่ต้องการให้โคนของสีขาวขึ้นมานะครับขึ้นมาใช้งานนะครับ กักกักไว้ก่อนนะครับไม่ได้โต๊ดนะครับกักไว้ก่อน คู่ต่อสู้ถอยม้านะครับ ถอยมา มาทางด้านปีกซ้ายนี่เรา หรือว่าจะใช้ขุนขึ้นไปผูกเบี้ยนะครับ จะสู้จะโยนม้ามาให้คนกินหรือเปล่า นะครับแล้วก็เอาเบี้ยคู่อ่ะหมุนม้าดีกว่าครับนะครับ เอาขุนไป support ทางด้านปีกซ้ายดีกว่านะครับ แล้วก็เอาม้าไปโจมตีทางด้านปีกขวานะครับ จับเบี้ยจุดอ่อนไว้นะครับคู่ต่อสู้โยนเบี้ยมาแล้วนะครับ ไม่สนนะครับนิ่งไว้นะครับเราก็ดันขุนขึ้นไปผูกนะครับ เพื่อต้องการให้เขาเอาเบี้ยมารุกนะครับคู่ต่อสู้ไม่รุกครับกินตัดกินมากินกลับไม่โกงนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ เบี้ยตัวริมกระดานก็ป้องกันม้านะครับคู่ต่อสู้ก็พยายามจะยกม้ามาจับกินเบี้ยนะครับ เรามีขุนผูกได้นะครับทีนี้เราก็หาตัวอื่นเดินก่อนนะครับ ตัวไหนไม่ได้ใช้งานก็เป็นม้าริมกระดานนะครับ กลับมาครับ ครับเอาขุนไปผูกเบี้ยก่อนครับ เราจะยกม้ามาที่ตำแหน่ง งองูนะครับงองูหกเพื่อจับกินเบี้ยรุมกินเบี้ยนะครับยกม้ากลับมาครับ คู่ต่อสู้เป็นม้าคู่ข้างกระดานแบบนี้ประสิทธิภาพก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับนะครับ เราจะบีบกินเบี้ยตัวนี้ได้ไหมนะครับ ก็จะมีจังหวะอืมโยนม้ามาจริงๆครับก็จะเป็นต้องกินครับ นะครับ ถอยม้ากลับมารุกครับรุกหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ รุกหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกันนะครับปักเข้าไปก่อนครับ ค้างครับ นะครับ ยังไม่ไปนะครับ แอปนี้บางครั้งถ้าเราใช้เน็ตเน็ตเราไม่ดีนะครับเน็ตช้าก็จะค้างแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนมาครับหมุนมาครับมาก็มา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 ป้องกันแท่นนะครับมาป้องกันแท่นนะครับแล้วเป็นการ ถ้าคู่ต่อสู้อ่ารุกแบบนี้รุกเข้าไปก่อนหนึ่งดอกครับ แล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็เอาเบี้ยหงายเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับโอ้โหเสียบปลั๊กระหว่างโคนกับม้านะครับยังไงก็ต้องเสียหนึ่งตัวแน่ๆนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ถอยไปผูกก็ไม่ได้ครับโอ้โหตัดสินใจเอาม้ากินเม็ด นะครับ ก็ไม่ว่ากันครับนะครับเป็นการตัดสินใจเด็ดขาดแล้วนะครับเราก็เอาม้ากินขึ้นไป นะครับ โคนครับโคนของสีขาวเริ่มมีปัญหามีปัญหาอีกหนึ่งตัวนะครับคู่ต่อสู้ทิ้งเลยนะครับ นะครับบอกว่าแลกกันได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะครับยังไม่แลกนะครับก็เอาดันขุนขยับเข้ามาครับนะฮะขยับเข้ามาผูกม้าไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะกินโคนนะครับ ก็อย่างน้อยเรามีสองม้านะครับเราต้องเหลือเบี้ยไว้หนึ่งตัวนะครับในการไล่นะครับถ้าเป็นสองม้าล้วนๆก็จะไม่จนนะครับจังหวะนี้กินโคนเข้าไปนะครับ เอากินเบี้ยเข้าไปอีกนะครับ จังหวะนี้ก็เป็นการไล่ดิบนะครับก็ไปเรื่อยๆครับให้คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายเลือกนะครับว่า คู่ต่อสู้จะ เลือกไปทางด้านปีกไหนนะครับ เอาไงดีต่อนะครับ อืมจริงๆเราถอยถอยม้าซะแล้วครับเราถอยขุนไปอยู่ใต้ม้าจะง่ายกว่านะครับคู่ต่อสู้จะก็จะขุนก็ต้องไปนู่นครับมุดไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ เดินไวไปนิดนึงครับนะครับคิดไม่เยอะนะครับก็ขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับก็ กลับมาไล่กันต่อครับเป็นการไล่ดิบนะครับก็ปล่อยให้คู่ต่อสู้เลือกเอานะครับว่าจะไปอยู่มุมไหนนะครับ นะครับ จังหวะเมื่อกี้ไก่เก้าฟ้าไล่ไม่ดีนะครับ ไม่คมเลยนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับจังหวะนี้ก็ยกม้าขึ้นไปก่อนนะครับ บีบเข้าไปครับคู่ต่อสู้จะไปอยู่มุมไหนว่ากันไปนะครับ ยกม้ามาอีกทีนึง จะไปมุมไหนไม่ไปไม่บอกไม่กล่าวนะครับว่าจะไปมุมไหนนะครับก็ ยกเบี้ยไปกัน นะครับ ยกม้าออกไป จะมุมไหนเอ่ยนะครับยกม้าไปอีก ก็ ยกม้ามากันไว้ครับนะครับให้ไปข้างหน้าดีกว่าครับนะครับ จะไปซ้ายไปขวาก็ว่ากันไปนะครับเอาขุนไปล็อกไว้นะครับ ให้แคบลงนะครับพยายามบีบตาให้แคบลงนะครับเอาม้าไปกันไว้เลยครับนะครับ คือแถวสองขึ้นมาไม่ได้แล้วนะครับแถวสองนะครับแถวเจ็ดนะครับแถวเจ็ดเอาเบี้ยหงายขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้เลือกเอาเลยนะครับว่าจะเลือกมุมไหนซ้ายหรือขวานะครับ ก็ยกม้าไปกันไว้อีกครับไม่ออกนะครับ แล้วก็เอาม้าไปอีก จริงๆแล้วเอาเบี้ยไปกันจะดีกว่านะครับเอาเบี้ยไปลุกครับ ต่อสู้อาจจะขึ้นมาหนึ่งตานะครับไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้นก็ หมุนม้ากลับมาครับนะครับ เอาม้าไปล็อกไว้นะครับพยายามบีบพื้นที่ให้น้อยลงที่สุดนะครับ ขยับขุนไปครับ ขยับขุนติดเบี้ยนะครับ ไม่กินครับตอนนี้ไม่ต้องกินเบี้ยแล้วก็ขยับขุนขึ้นไปตรงๆนะครับ ก็หาจังหวะครับก็ถอยม้าหนึ่งทีเบี้ยลุกม้าซ้ำตายนะครับ ก็ จบเกมครับปิดกล่องนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับจังหวะนี้ก็จนสวยงามนะครับและพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ท้ายคลิปนะครับเยอะๆนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับทักทายกันบ้างครับขอบคุณครับ